ฮัลโหล สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน เที่ยวป่ากัน โอเค เอาไปเที่ยวป่านะคะ สวัสดีค่ะ ปล่อยลิงเข้าป่านะคะ วันนี้พาลิงเข้าป่า ไปโยเนส ซับ โอ้ โอ้ เย็ด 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องมึงเด้อ เด็กน้อยเห็นเด้ เห็ดบาด หนึ่งดอก สองดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาด มีคนมาตัดขาให้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สบาย <laughs> อ้าว สบายสบาย สอนเด้ อู้ บ่ได้เลี้ยงกันไว้ถ่ายสอน เดี๋ยว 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 ก็ยูทูบเบอร์ต้องทำใจ ตัดขาแล้ว ยาย อย่าเข้ามา มื้อนี้มีพนักงานตัดขาเห็ดด้วยจ้ะ มาซอยกันเฮา มื้อ จวบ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  จ้ะ หม่องเดียว เด็กน้อยมาเบิ่งไว้ให้แล้วจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เด็กน้อยมาเบิ่งไว้ให้แล้ว เด็กน้อยเบิ่งให้ แม่ก็เก็บแล้วจ้ะ เอ้า เบิ่ง คือเนี่ยมีคนตัดขาให้ สุดยอด Thank you, thank you.
เป็นทีม
ขนาด ทำงานเป็นทีมค่ะ ทำงานเป็นทีม ขั้นตอนแรกหน่อยเฮาก็เอาเลยจ้ะ เฮาบ่พลาดเลยจ้ะ อันเดมาซับ
Er den giftig? Jeg plukket den.
ฮะ
Var den giftig?
เห็ดหยัง เห็ดหยัง
Det er kantarell. Oi!
เห็ดคันตะเล็น
Det er kantarell.
Jeg fant den.
เอาออกแล้วบ่ เห็ด
Jeg fant den.
เห็ดคันตะเล็น
Jeg fant det gammel.
เห็นบ่เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยเห็นดอกนี่บ่เนี่ย
Nei, det er sjokolade.
เด็กน้อยเห็นดอกนี่บ่เนี่ย
Og han, visste du det?
ฮะ
Ja.
เห็นดอกนี้ไหม
Ja.
เห็นไหม
Mamma, her, her fine blomster.
เห็นอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะเด้อ ส่องนะเห็นมีอีกวะ นี่เด้ เฒ่าแล้ว
บ่ มันเฒ่าแล้ว
โอ้ย เสียดาย
ต้องเปิดแล้ว ได้อุปกรณ์มาแล้ว
ไปสิเลย ตัดขาได้อุปกรณ์ใหม่เลยค่ะเบิ่ง แต่ว่าเฮาก็บ่เคยชินปานใด เฮาก็ เสียแม่นะ โอ้ เสีย แคทเธอรีน อุ้ย เห็ดแคนตาแลนพ่อแม่พี่น้อง เห็ดแคนตาแลน เห็ดแคนตาแลนหลายขนาด
Det der.
Vet Jonet visste det?
Hvor kan jeg sette den nå, mamma?
Hæ? Ja, i lomma.
Nei. Jo. Nei.
โอ้ย นี่เห็ดมันปูแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มันก็มาออกให้เฮาเก็บคือเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาคิดว่าสิบ่มาแล้ว แต่ว่า
Nå kan jeg ete 5 kroner, Romi. Den er så farge. Kan jeg ete den?
เห็นบ่ เห็ดแคนตาแลน ฮะ ดอกแคนตาแลนงามงามพี่น้อง เบิ่งดูเห็ด เห็ดแคนตาแลน โอ้ย มานำกันน้ำมวล แล่นตำหน้าตำหลังเก็บเห็ดละบัดนี้ เด็กน้อย ฮะ เด็กน้อยได้ย้อนอยู่ดิ มารอบนี้
Jag väntar.
Martin, passa dig.
Oj! Jag såg inte den en gång.
Det är under, jag ser det bara.
Kom mamma sin väska?
Det är här.
Nej, vi i lag. Vi jobbar i lag.
Oj så.
คุณมีอีกบ่คุณ ไม่คุณ โอ้ มือไหม
Det er jo
Dyreparken.
Dyreparken.
Mamma, du dytta meg nesten. Åh. Mamma, hva er det?
ฮะ
Hva er dette?
Hålla pusten. Hålla pusten, ikke puste nå.
ฉีดยากันแมลงจ้ะ กันเห็บ
Okej.
โอ้ย ปู่ย่าเศษศพ ปู่ย่าเห็ดผึ้งหวานค่ะ ตายไปแล้ว เรียบร้อย เผาป่าไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ดอกนี่ดอกใหญ่ใหญ่เฒ่าไปแล้ว พุ่นอยู่ในใต้ต้นไม้พุ่น เห็ดมันปูเริ่มออก เขาเอาดอกใหญ่ ดอกน้อย ดอกใหญ่สุดจ้ะ เอาดอกใหญ่สุดเนาะ มันก็มีอยู่ แบบนี้ละกรุบๆ แกงแซ่บนะ ผัดแซ่บพร้อม แบบนี้แบบผัดแซ่บจ้ะ ดอกมันปูเริ่มขึ้น มันแก่ปูอีกแล้วจ้ะ เห็ดมันปูดู ป่านี่ ป่านี่ จริงๆ แล้วเป็นเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่ามื้อนี้เฮามาได้เห็ดมันปูหลายขนาด มันขึ้นเห็ดมันปู Hvor kan Martin? ฮะ Hvor kan Martin henนะ Hvor kan Martin? Kan du gå og hente det til mamma, Jonas? Slapp unna det. Slapp jeg klipper unna. Gå, gå, gå rundt. ให้ลูกชายเก็บซอย ขี้คร้านข้ามไปแล้ว อู้ Det var stor fint. Han.
เขาเรียก kantarell.
Det er noen andre som allerede har tatt de.
Nei, to. Det er meg.
Hæ?
Det er meg som gjør det der.
Hvorfor?
ตัดขาเห็ดเท่านั้นพี่น้อง ได้อุปกรณ์ใหม่มาก็บ่ทันได้ชินเนาะ บ่ปัดแหม มันเปียก ฝนตกจริงๆ แล้วมื้อนี้เขาสิบอกว่าฝนตกหนักเลย แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่ตก เขาก็เลยพากันมาเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ ลูกชายไปเที่ยวสวีเดนกลับมาเลยเอาขนม เอาเสื้อผ้าโยฮันเนสมาให้คานมาติน เพราะว่าโยฮันเนสใหญ่หนีจากเสื้อผ้าแล้ว แกนตะเล่นหน่อยนะจ๊ะ เก็บ ไป ไป มุดไปเด็กหน่อย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอีหยังเนี่ย ฮะ โอ้ย มุดเข้ามา มุดเข้ามาก็ได้เห็ดอยู่ โอ้ย ยากซ่าแต่เนาะ
Gå ned, gå ned.
Gå videre da. Dere går videre ned. Fina ved. โอ้ย โอ้ คุ้มอยู่ดอกหนึ่ง
พูนเห็นว่า
ไป
พี่บ้าพามุดเจอเห็ด
ป้าด เบิ่งเสีย เบิ่งเสีย โยฮันเนสมุนอุปุยอยู่ โอ้ย มันเน่าแล้วดอกนั่น ดอกนั่นเน่าแล้วจ้ะ เห็ดเลยไกล โอ้ย เอามุดป่า
โอ้ย โยฮันเนส
Nei, bak meg.
โอ้ย
Jeg bare gå ut først, så gå.
อันนั้นเพิ่นมุดไปเพิ่นว่ามันเน่าเพิ่นบ่เสียใจ เน่าแล้ว
แค่นั้นดีกว่า เน่าอยู่
เน่าแล้วมันเน่าก็ยังว่าคน
Hvorfor skal det gå det?
Kom ut snarvei istedenfor å gå rundt.
Hæ?
เออ ทางลัด เอามาทางลัดเด้อจ้ะเบิ่ง เอามา เอามา
Det er jo veien å gå rundt.
Ja.
Se!
Kom, kom, kom. เออ ทางลัดนี่บ่ต้องไปไกล เห็นบ่ มาพอดี
ลัด
ทางลัด
ลัด โอ้ย โอ้ย ติดกระเป๋า
Jeg må gå through.
Ja, ja. เด้อจ้ะ เห็ดพิษ เห็ดพิษเด้อ ดอกงามๆ เพราะว่าเห็ดพิษเฮาบ่ฮู้จักจ้ะ แม่นหมดเลย พิษบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาว่าเห็ดพิษจ้ะ Ser dere noe steinsopp? เบิ่งเห็ดผึ้งหวานหน่อยดู มีบ่
Mamma! Det finns ikke.
เป็นแต่มีเห็ดมันก็มีคือเก่า เพราะว่าเพิ่งมาเบิ่ง ขยันย่างก็เฮ็ดได้ ได้ตัวเห็ดเนาะ โอ้ย เบิ่ง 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 เฮาได้เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย Subscribe.
Bye bye, like and share. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย